เดี๋ยววันนี้เล่าเรื่องผมให้ฟัง ปู่สงขลาบุรีงามครับ ตาประทับผมมีตั้งแต่น้อยแล้วครับ ตัดสิน ไปนั่งฟังปู่สงขลาตัดสินพิพากษาคน อยู่เมืองอุดรธานี ซักเป็นเด็กน้อย ก็ไปนั่งฟังสินะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม หน่วยตาเด้เนี่ย มันบ่ถึกมันบ่ถึกเอาไหม อันบ่ถึก บ่ถึกแล้วบ่แล้วเวลาสมมุติให้พวกผมพิจารณาอยู่บ้าน เวลาพวกผมจะปลอมตัวเข้าไป อยู่ศาลเมืองอุดรธานีเอาไหมเอาไหม เอาดีๆ บอกปู่สงขลา พึ่งเอาตาประทับไปดีได้ไหมนั่น เฮ็ดไว้อย่างนี้เนี่ยมันมีเอที่โอยูพร้อมได้บอกอีพึ่งเฮ็ดไว้ เวลาต่อสู้คดีกันไปนะ แล้วที่นี่บางนี้นะ มาหอดปั๊บ มาที่นี่ก็ได้ยึดทหารไทยไปครับ ปู่สงขลาบุรีงามครับ มีซื้อเราอยู่นะมีครับแต่เอาเงินออกมาใส่มั่วมาได้ครับครับเพราะว่าเราเคย
ปราบคอมมิวนิสต์มา ครับ กับป้าป๋า สองคนนี่ครับ คู่หูดูโอครับ ครับ พ่อผมเกิด2488ครับ เฮ้ย แล้วแต่ไล่อีกว่าปู่แย้มครับ ซุมหาเนี่ยสามคน มีปู่แย้ม ปู่แย้มศรีเมืองอุดรธานีบ้านอยู่ตรงจุดนี้วงกลมไว้ สามคนนะสุธาเบิงนะ ปู่สงขลาบุรีงาม นายสนองแซ่ลิมครับโอ้ยอันตราย ปราบคอมมิวนิสต์มาเนาะกูรู้แล้วว่าคอมมิวนิสต์สิฟ้องกูเมื่อไหร่มาเป็นประชาธิปไตย ว่าแล้วครับ